ขอเข้าเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่วันนี้มีสัญญาณทางการเมืองที่ประหลาดแล้วก็หลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่กลัวอะไรนะครับเขาพร้อมจะให้ฝ่ายค้านตรวจสอบได้อย่างเต็มที่แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมดูให้ดีสัญญาณของฝ่ายรัฐบาลในเวลานี้นะครับมันเริ่มมีสัญญาณหลายต่อหลายเรื่องที่แสดงอาการถึงความหวั่นไหวถึงอาการหวั่นวิตกถึงการกังวลว่าจะถูกแฉนะครับทำไมผมถึงบอกแบบนั้นเพราะว่าทันทีที่ทางฝ่ายค้านยืนยันว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ10รัฐมนตรีแล้วก็โฟกัสไปที่3ป.ทั้งหมดด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกที่3ป.จะโดนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์นะครับแล้วก็พรรคร่วมไม่ว่าจะเป็นคุณจุรินทร์นะครับ โดนด้วยคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามโดนด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดความกังวลของรัฐบาลว่าการที่พรรคฝ่ายค้านเล่นยุทธศาสตร์อภิปรายไม่ไว้หน้าแม้กระทั่งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยนั้นแปลว่า ตอนนี้ยุทธศาสตร์หลักของฝ่ายค้านเนี่ยคือชักธงรบกับรัฐบาลเต็มที่แล้วไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์ของการถล่มแค่พลเอกประยุทธ์แล้วหวังว่าทางประชาธิปัตย์หรือทางภูมิใจไทยจะถอนตัวมาร่วมตั้งรัฐบาลใหม่ตามเสียงประชาชนฝั่งฝ่ายค้านรอบนี้นะครับฝ่ายค้านจัดหนักบททั้งกลุ่ม3ป.ก็คือถล่มคสช.หลังจากนั้นก็ถล่มประชาธิปัตย์ด้วยและถล่มภูมิใจไทยด้วยนั้นคือเป็นการสะท้อนยุทธศาสตร์ของการ เล่นงานรัฐบาลแบบไม่มียั้งมีกี่แม็กก็ใส่หมดแม็กนะครับสิ่งนี้เป็นประเด็นมากที่สุดในการอภิปรายครั้งนี้นะครับก็คือเรื่องของการพยายามจะโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลที่โหนสถาบันนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลที่ใช้สถาบันเป็นเกราะกำบังทางการเมืองแล้วก็โจมตีคนเห็นแตกต่างทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือประชาชนกลุ่มต่างๆก็จะถูกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โจมตีให้ร้ายด่าทอว่าเป็นกลุ่มที่ทำลายสถาบันมาตลอดเวลานะครับนี่คือเกมที่ทางฝ่ายค้าน หยิบยกขึ้นมาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งนี้นะครับเกมนี้ถือว่ามีความสำคัญไหมแน่นอนสำหรับคนทั่วไปไม่มีใครรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อะไรแต่สำหรับคนเป็นรัฐบาลข้อกล่าวหาว่าใช้สถาบันหรือใช้เบื้องสูงเป็นเครื่องมือทางการเมืองถือว่าเป็นข้อหาที่หนักหน่วงนะครับจริงๆฝ่ายค้านเนี่ยเขาอภิปรายรัฐบาลหลายเรื่องพลเอกประยุทธ์โดนเรื่องไม่มีประสิทธิภาพด้วยพลเอกประวิตรโดนเรื่องทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลด้วยคุณอนุพงศ์เนี่ยโดนเรื่องรถไฟฟ้าต่างๆนานาด้วยนะครับคุณอนุทินโดนเรื่องของโควิดการแก้ปัญหาที่ไม่มีประสิทธิภาพด้วยแต่เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องของสถาบันจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลกังวลที่สุดว่าจะถูกฝ่ายค้านตีแผ่นะครับและผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ประชาชนก็มีวินิจฉัยได้ว่าพฤติกรรมของรัฐบาลมันคล้ายกับสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดจริงๆนั่นคือรัฐบาลชุดนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเห็นแตกต่างจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการพรรคการเมืองสส สิ่งที่ทุกคนในรัฐบาลทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากฝั่งพลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรทำคือโจมตีคนเห็นต่างว่าเป็นกลุ่มล้มสถาบันนะครับทำไมรัฐบาลเล่นเกมนี้รัฐบาลมีอะไรหมกเม็ดซ่อนเปล่าถึงทำให้ต้องสกัดหรือว่ากังวลที่จะถูกตีแผ่เรื่องนี้ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าเกมของรัฐบาลตอนนี้ชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้คุณวิรัช รัตนเศรษฐ์ก็มาประกาศแล้วว่าถ้าเกิดฝ่ายค้านนะครับพูดถึงสถาบันเมื่อไหร่นะครับรัฐบาลไม่ยอมจริงๆฝ่ายค้านไม่ได้ประกาศเลยว่าจะพูดถึงสถาบันฝ่ายค้านประกาศว่าจะวิจารณ์รัฐบาลที่โหนสถาบันนะครับผมเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะครับหรือแม้กระทั่งคุณวิรัชเนี่ยอายุอานามน่าจะเข้าใจว่าการตรวจสอบรัฐบาลที่โหนสถาบันเป็นคนละเรื่องกับการพูดถึงสถาบันนะครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์คือรัฐบาลมาแล้วก็ไปรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่สถาบันดังนั้นการตรวจสอบรัฐบาลที่โหนสถาบันในมุมมองฝ่ายค้านนั้นเป็นคนละเรื่องกับวิจารณ์สถาบันแต่ฝั่งรัฐบาลพยายามจะบอกแบบนี้ว่าการตรวจสอบรัฐบาลที่โหนสถาบันเท่ากับการโหนสถาบันนะครับแล้วก็มีการส่งบริวารกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุณวิรัชคุณศิระเจนจาคะออกมา acting ออกมาสร้างกระแสออกมาชี้นำให้สังคมสับสนนะครับว่าฝ่ายค้านจะมีการพูดพาดพิงถึงสถาบันในแง่เสียหายทั้งที่จริงโฟกัสของฝ่ายค้านคือตรวจสอบรัฐบาลที่มีพฤติกรรมการโหนสถาบันนะครับนั่นคือเกมของทางรัฐบาลที่กำลังเล่นและสะท้อนสัญญาณของความกังวลในการอภิปรายครั้งนี้ที่ผิดปกติอย่างรุนแรงรัฐบาลมีอะไรหมกเม็ดหรือเปล่ามีความไม่โปร่งใสอะไรหรือเปล่าถึงพยายามจะด้อยค่าแล้วก็พยายามจะปั่นกระแสว่าการอภิปรายของฝ่ายค้านไม่ควรใช้เวลานานการอภิปรายของฝ่ายค้านควรจะถูกรัฐบาลตรวจญัตติได้ผมว่าเราคนไทยทั้งประเทศที่เคยเห็นการอภิปรายมาเนี่ยไม่เคยมียุคไหนที่เราได้ยินว่ารัฐบาลจะมาขอตรวจญัตติของฝ่ายค้านเพราะมันเป็นญัตติของฝ่ายค้านมันไม่ใช่ญัตติของรัฐบาลนะครับถ้ารัฐบาลอยากตรวจญัตติรัฐบาลไปยื่นญัตติอภิปรายพลเอกประยุทธ์แล้วก็ตรวจญัตติของตัวเองแต่ว่าจะมาทะลึ่งตรวจญัตติของฝ่ายค้านแบบนี้ไม่น่าจะสามารถทำได้นะครับ คุณศิระวันนี้ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทำนองที่สังคมฟังแล้วก็จะคิดว่าฝ่ายค้านจะพูดเรื่องสถาบันทั้งที่ไม่ใช่นะครับวันนี้เนี่ยนะครับตัวท็อปของฝ่ายค้านออกมาตอบโต้หมดว่าไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับก็ออกมาตอบโต้ว่า ฝ่ายค้านไม่ได้มีประเด็นเรื่องพูดถึงสถาบันเลยนะครับฝ่ายค้านพูดเรื่องการที่สถาบันนะครับถูกรัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าก็อย่างเช่นเรื่องของการถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบอย่างนี้เนี่ยฝ่ายค้านพูดเรื่องพลเอกประยุทธ์ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบเกี่ยวข้องกับสถาบันไหมคำตอบคือไม่เกี่ยวแต่มีเรื่องสถาบันไหมคำตอบก็คือมีเพราะเป็นการถวายต่อพระองค์ท่านแต่ถ้ารัฐบาลจะบอกว่าการอภิปรายพลเอกประยุทธ์เรื่องถวายสัตย์ไม่ครบเป็นการหมิ่นสถาบันคำตอบคือไม่น่าจะใช่นะครับคุณประเสริฐจันทรวงทองสสโคราชเลขาเพื่อไทยนะครับก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าฝ่ายค้านญัตติทั้งหมดเนี่ยญัตติมุ่งไปที่ พลเอกประยุทธ์เท่านั้นขอให้รัฐบาลฟังประเด็นให้ดีก่อนที่จะหาเรื่องประท้วงนะครับเช่นเดียวกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับก็ยืนยันว่ารัฐบาลอย่าตีรวนอย่ามาปั่นกระแสอย่ามาสร้างสถานการณ์ให้สังคมสับสนนะครับฝ่ายค้านโฟกัสที่การคอร์รัปชันของรัฐบาลการทุจริตของรัฐบาลการบริหารที่มีประสิทธิภาพของรัฐบาลนะครับทุกคนเห็นตรงกันว่ารัฐบาลมีปัญหาจริงๆตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ IMF ก็เพิ่งประกาศมานะครับ อาเซียนทั้งหมดเนี่ยน่าจะโตประมาณราวๆ 5.2% ในปีนี้ส่วนประเทศไทยนะครับ IMF ประเมินว่าน่าจะโตประมาณ 2.7% ดังนั้นก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยโตต่ำกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกันทั้งหมดแล้วถามว่ารัฐบาลห่วยแบบนี้บริหารเศรษฐกิจห่วยแบบนี้7ปีแล้วตรวจสอบได้หรือไม่คำตอบคือตรวจสอบได้อย่างแน่นอนดังนั้นการตรวจสอบรัฐบาลห่วยไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์สถาบันนะครับก็เป็นมุมมองที่ฝ่ายค้านยืนยันในลักษณะนี้นะครับคุณศิระเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องชมว่าแก acting เยอะจริงๆออกมาประกาศด้วยนะครับว่าถ้าเกิดรัฐมนตรีในพรรคเดียวกันคนไหนพฤติกรรมไม่ดีแกจะโหวตไม่ไว้วางใจซึ่งก็เป็น action แบบคุณศิระที่พยายามจะปั่นตัวเองนะครับเห็นพูดอย่างนี้มา2ปีแล้วไม่เคยทำอะไรสักทีนึงฟังเสียงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ตอบโต้รัฐบาลเรื่องนี้ดูครับ
ญัตติเนี่ย ส่งไปเรียบร้อยแล้ว นะท่านประธานก็รับเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ นะไอ้วิฝ่ายค้าที่มาพูดเนี่ยนะมันตีรวน เข้าใจไหมฮะตีรวนต้องการให้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆไม่มีสิทธิ์จะมาแก้เขาเราถามว่า รู้รายละเอียดยังไง ใช่ไหมฮะผมยังไม่รู้รายละเอียดเลย นะเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้รายละเอียดหรอกและตามข้อบังคับเนี่ย นะ เขาห้ามพูดถึงพระมหากษัตริย์ โดยไม่จำเป็น น้องฟังแล้วเข้าใจไหมฮะ คือพูดได้ นะแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ให้หลีกเลี่ยงซะก็แค่นั้นเอง นะไม่มีใครก็จะไป ให้ร้ายโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หรอกนะพวกเราเคารพเทิดทูนกันทั้งนั้นนะ
ค่ะในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะเราก็ร่วมในลงชื่อยติเรากังวลไหมคะว่าประเด็นนี้จะทำให้ยติเนี่ยถูกพิจารณาล่าช้าในการบรรจุอะค่ะท่าน
ครับ ไม่จะ
หรือว่าควรแก้ไขยังไงอะคะ
นั่นคือคำอธิบายนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ผมว่ารัฐบาลต้องคิดหนักนะครับถ้าเกิดจะกล่าวหาว่าคนอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยไม่มีความจงรักภักดีนะครับผมว่าเอาแค่เครื่องราชที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีเนี่ยน่าจะสูงกว่าของหลายคนในรัฐบาลที่ออกมาด่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับเรื่อง